แป๊บหนึ่งเมื่อกี้กดบันทึกผิด
ซูมบนซูมบน
Good morning everyone. โอเค มาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เมื่อวานเราเจอกันแล้วก็คุณครูทิ้งท้ายเอาไว้ว่าอะไรคะ ให้นักเรียนที่น่ารักทุกคนไปอ่านเนื้อหาในแบบฝึกหัดหน้าที่ 8 มาใช่ไหมคะ ไม่ได้ฝากเป็นการบ้านแต่ว่าฝากให้ไปช่วยอ่านมา แล้วก็นักเรียนก็คงจะไปอ่านกันมาแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดูค่ะว่าเรื่องที่นักเรียนอ่านเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรนะคะ
ครูกี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวคุณครูจะเปิดวิดีโอเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะได้เจอวันนี้ให้ดูก่อนละกันนะคะทำความคุ้นเคยกับมันก่อนนั่นนี่คือ dinosaur dinosaur อยู่ไหนแล้วนี่ค่ะตอนนี้เราอยู่หน้าที่ 8 ค่ะ Please open your workbook to page 8 หน้าที่ 8 นะอันนี้คุณครูมีรูปให้ดูประกอบค่ะ ในเนื้อหาหน้าที่ 8 จะมีไดโนเสาร์อยู่ 2 ตัวที่ถูกกล่าวถึงนะคะ ก็คือเจ้า Apatosaurus ตัวนี้คอยาวๆเนี่ย เรียกชื่อว่า Apatosaurus นะคะ เทียบขนาดกับคนแล้วก็ประมาณนี้นะคะเรียนสูงใหญ่ คอยาว อุ้ยอ้าย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่กล่าวถึงในเนื้อเรื่องก็คือนี่ค่ะ Tyrannosaurus แล้วก็มีคำว่า Rex ด้วยก็ได้ใช่ไหม ปกติแล้วในหนังในภาพยนตร์เนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรคะ T-Rex ใช่ไหม T-Rex โอเค แต่ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Tyrannosaurus ค่ะ ขนาดเทียบกับตัวคนแล้วก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าสู่เนื้อเรื่องเลย ในภาพในหนังสือเนี่ยจะน่ารักหน่อยนะคะ ภาพในหนังสือเราเนี่ยจะเป็นไดโนเสาร์ที่กุ้งกิ้งน่ารักนะคะ แต่ของจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ นักเรียนเขาทำภาพให้มันน่าดูเฉยๆเหมาะกับวัยประถม หัวข้อเรื่องค่ะ read อ่านค่ะให้นักเรียนไปอ่านมาคุณครูเลยสั่งให้อ่านและ topic ของเนื้อเรื่องนี้ว่าอย่างไร A plant eater and a meat eater นักกินพืชและนักกินเนื้อ ใช่ไหม ผู้ที่กินพืชแล้วก็ผู้ที่กินเนื้อนะคะ เรียนมีสองตัวละครที่คุณครูให้ดูรูปเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ ย่อหน้าแรกหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าบรรทัด มีใครจะอาสาไหมอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านแล้วก็แปลให้ฟังก่อนนะย่อหน้าแรก เดี๋ยวย่อหน้าต่อไปจะมีผู้โชคดี หรือว่าผู้ที่ volunteer ละกันที่อาสาสมัครเต็มใจจะพูดแล้วกันนะคะ The Apatosaurus was bigger than five elephants. เขาบอกว่าอะไร นี่คือชื่อของมันนะคะนักเรียน Apatosaurus ที่คุณครูให้ดูคือตัวคอยาวนะคะ นี่นี่นี่ตัวคอยาวชื่อว่า Apatosaurus มันเป็นยังไง bigger than ก็คือแปลว่าใหญ่กว่าค่ะ ใหญ่กว่าช้างห้าตัว เจ้า Apatosaurus ใหญ่กว่าช้างห้าตัวค่ะนักเรียน The Tyrannosaurus was bigger than an elephant. แต่ว่าเจ้า Tyrannosaurus หรือว่า T-Rex แล้วกันนะคุณครูเรียกสั้นๆว่า T-Rex แล้วกันนะคะ T-Rex เนี่ย ใหญ่กว่าช้างแค่ตัวเดียว โอเค ใหญ่กว่าช้างแค่ตัวเดียว ดูขนาดเรียงได้เลย But it was smaller than the Apatosaurus. แต่ว่าเจ้า T-Rex เนี่ยมีขนาดที่เล็กกว่า smaller than มีคำว่า than อยู่เป็นการเปรียบเทียบค่ะ เล็กกว่า Apatosaurus เล็กกว่าเจ้าตัวไดโนเสาร์คอยาว เห็นไหม ถึงแม้ว่าจะดูน่ากลัวกว่า แต่ว่าขนาดเล็กกว่านะคะมาภาพต่อไปด้านล่างลงมาแล้วมีคนอาสาไหมคะ One volunteer อุ้ยเฟรมยกมือนะคะ เฟรมเขาตั้งแต่เปิดไมค์ได้เฟรมก็อาสาตลอด
เฟรมก็ excited.
อ๋อไม่ ไม่ใช่ค่ะ โอเค เมื่อกี้คุณครูเห็นออกัสนะคะ โอเค ทุกคนปรบมือให้ออกัสค่ะ ออกัสเป็นอาสาสมัครตัวแทนหมู่บ้านนะคะ มาค่ะ
The Apatosaurus could not climb, but it could reach the leaves on tall trees. The Tyrannosaurus was fast and strong. Scientists think it could jump.
โอเค อธิบายความหมายด้วยนิดนึงลูก
อะพาโทซอรัสไม่สามารถปีนต้นไม้ได้ แต่ว่ามันมีคอที่ยาวที่สามารถเอื้อมถึงใบไม้ที่อยู่สูงได้ ไทแรนโนซอรัสมีความเร็วที่มากและก็แข็งแรง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันสามารถกระโดดได้
ถูกต้องตามที่เพื่อนแปลมาหมดเลยค่ะ เห็นไหมเพื่อนทำการบ้านมาเนาะอุ้ยไม่ใช่การบ้าน เพื่อนไปอ่านตามที่คุณครูมอบหมายให้ไปนะคะ โอเค ถูกต้องตามที่เพื่อนพูดหมดเลย ใครยังงงๆบ้าง นักเรียนดูภาพประกอบไปด้วยก็ได้นะคะ เจ้าตัวคอยาวชื่อว่า Apatosaurus นะ ขึ้นต้นด้วยตัว A นะคะ Apatosaurus ส่วน Tyrannosaurus หรือว่า T-Rex นะ หน้าตาอย่างนี้ค่ะ ตามที่ออกัสบอกคือ Apatosaurus เนี่ยไม่สามารถปีนได้ climb คำนี้ใครไม่รู้คำศัพท์บ้างคะ climb เป็น verb ช่องที่หนึ่งค่ะ แปลว่าปีน ปีนป่าย ไม่สามารถปีนป่ายต้นไม้ได้ But it could reach the leaves on tall trees. แต่มันสามารถเอื้อมที่จะกินใบไม้ จากต้นไม้ที่มันสูงสูงได้ เอื้อมยังไงคะ เอื้อมกินได้ยังไง เพราะว่าเขามีคอยาวนั่นเอง เห็นไหมนี่นี่ไม่ต้องปีนเลยคอยาว The Tyrannosaurus was fast and strong. เจ้า T-Rex เนี่ย เร็วแล้วก็แข็งแรงค่ะ Fast แปลว่าเร็ว strong แปลว่าแข็งแรง แข็งแกร่งนะคะ เจ้า T-Rex มันเร็วมากแล้วก็มันก็แข็งแกร่งนะคะ Scientists นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเชื่อว่ามันเนี่ยสามารถที่จะกระโดดได้ มันในที่นี้หมายถึงตัวไหน หมายถึงเจ้าตัวไหน หมายถึงเจ้าอะปาโทซอรัสหรือไทแรนโน หมายถึงตัวนี้ค่ะ หมายถึงไทแรนโนซอรัสนะที่สามารถกระโดดได้ นักเรียนดูขาเขาสิ ไปต่อภาพสุดท้ายมีใครอาสาสมัครไหมคะลูก
คุกกี้ไง
ภูผาไง ทุกคนปรบมือให้ภูผาค่ะ ส่งหัวใจมาเลยค่ะ รัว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 ค่ะไหนเพื่อนๆปรบมือให้ภูผาแล้วนะคะ
โอ้ ไทแรนโนซอรัสมันฟันแหลม แล้วก็มันก็กินเนื้อ
ไม่ได้อ่านเลย ยังไม่ได้อ่านให้เพื่อนฟังเลยค่ะช้าช้าช้าเดี๋ยวคุณครูอ่านให้เองแล้วก็ภูผาแปลนะคะ โอเค เดี๋ยวคุณครูอ่านก่อนแล้วก็ภูผาแปลนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยออกเสียงค่ะ The Tyrannosaurus had sharp teeth and ate meat. It ate a lot of meat. ปิดก่อน The Apatosaurus didn't need sharp teeth. It ate leaves from plants and trees. It ate a lot of leaves every day. อ่ะค่ะมาค่ะแปลเลย
อ่า <laughs> คุณเรียกมันว่าคอสั้นกับคอยาวด้วยไหมอ่ะมันเรียกง่ายกว่า
อ๋อโอเคโอเคอ่ะโอเคโอเค
ตัวคอสั้นอ่ะ มันมีฟันคม แล้วก็มันก็กินเนื้อเยอะ แล้วก็มันเฮ้ยเออถูกแล้ว แล้วส่วนตัวคอยาวมันไม่ต้องการฟันแหลมเพราะมันกินใบไม้ ใช่ไหมอ่ะ แล้วก็กินต้นไม้
จบแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็ มันก็กินใบไม้เยอะๆ ทุกวัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้งออกัสแล้วก็ภูผานะคะ ที่ช่วยคุณครู ตามที่ครูผาพูดก็สรุปใจความถูกต้องนะคะ ตอนแรกเขาบอกว่าเพื่อนเรียกว่าคอสั้นใช่ไหมก็คอสั้นจริงๆนะคะ T-Rex นะคะ Tyrannosaurus หรือว่า T-Rex เนี่ยเขามี sharp teeth ก็คือมีฟันที่เป็นยังไงคะนักเรียน แหลมคม มีฟันแหลมๆค่ะ และกินเนื้อเป็นอาหารนะคะ นี่กินเนื้อ มีฟันแหลมเพื่อเอาไว้เคี้ยว เอาไว้ฉีกขี้เนื้อ นักเรียนเห็นจากวิดีโอที่คุณครูให้ดูใช่ไหมว่ามันกินเนื้อนะคะ เพราะมันมีฟันแหลมเพื่อไว้ทำสิ่งนี้แหละ It ate a lot of meat. อะไรเอ่ย ใครเปิดไมค์ลูก มันกินอะไร มันกินเนื้อปริมาณมากค่ะ A lot of ยังคงอยู่นะในเรื่องนี้ มันกินเนื้อปริมาณมากคำว่า ate A T E S แปลว่ากิน เป็น verb ช่องที่สองของคำว่า eat ใช่ไหมคะ เขาพูดถึงเรื่องที่เป็นอดีต เกิดขึ้นเมื่อล้านปีมาแล้ว ดังนั้นต้องเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตจบไปแล้วนะคะ เป็น past simple tense ประธานบวก verb ช่องที่สองนี่คือประธาน verb ช่องที่สองก็คือคำว่า ate ทบทวนเรื่อง tense ไปด้วยเนาะ แล้วก็เขากล่าวต่อว่าเจ้าคอยาว เรียกตามภูผาและเจ้าคอยาวเนี่ยไม่สามารถที่จะเออ sorry ไม่จำเป็นต้องมีฟันแหลมคม ไม่จำเป็นต้องมีฟันแหลมคม มันกินใบไม้จากพืชจากต้นไม้ค่ะ It ate a lot of leaves every day มันกินพืชกินใบไม้ ปริมาณมากจำนวนมากทุกๆวันนะ ถ้าอย่างนั้นคิดว่านักเรียนน่าจะจำชื่อมันได้แล้วนะคะ ตัวคอยาวชื่อว่า Apatosaurus Apatosaurus นะคะ ตัวคอยาวเนี่ยขึ้นต้นด้วยตัว A นะ ชื่อยาวๆใช่ไหมชื่อมันอาจจะยาวจำยากใช่ไหมคะ Apatosaurus กินพืชเป็นอาหาร ส่วนเจ้าคอสั้นเรียกว่า T-Rex หรือว่า Tyrannosaurus นะคะ กินเนื้อเป็นอาหาร Review words ค่ะ มาทบทวนคำศัพท์ในเรื่องเมื่อกี้ เพราะคำเหล่านี้นักเรียนจะได้เจอในบทถัดไป คุณครูจะสอนนักเรียนเรื่องนี้แหละ เกี่ยวกับคำเหล่านี้แหละ bigger strong fast sharp มีอะไรเกี่ยวข้องกับบทต่อไปแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันสักเล็กน้อยนะคะไป Move to the next page. Look at part B. Part B ใช่ไหมโอเค part B ก่อนเนาะ Answer the questions. ตอบคำถามค่ะนักเรียน ใครทำมาแล้วก็ดีมากค่ะขอบคุณ ใครอ่านมาแล้วก็ขอบคุณค่ะ ส่วนใครยังไม่ได้ศึกษาก็เดี๋ยวไปพร้อมกันนะคะสี่ข้อนี้เขาไม่ได้เฉลย ไม่ได้เป็นตัวอย่างอะไรมาทั้งสิ้น เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกัน Which dinosaur was bigger? แล้วก็ใส่คอมมาค่ะนักเรียน แปลข้างหน้าให้ออกก่อนนะคะ Which ตัวนี้แปลว่า ตัวไหน แปลว่าอันไหนหรือคนไหนก็ได้ค่ะ Which dinosaur ก็คือไดโนเสาร์ตัวไหน ใหญ่กว่า was bigger ก็คือใหญ่กว่านะคะ big แปลว่าใหญ่ใช่ไหม เติม er เข้าไป bigger ก็คือใหญ่กว่านะคะ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ตัวไหนใหญ่กว่ากัน ระหว่าง the Apatosaurus or the Tyrannosaurus สองตัวนี้ตัวไหนใหญ่กว่ากัน นักเรียนสามารถเขียนชื่อมันลงไปได้เลย หรือจะเขียนเป็นประโยคก็ได้ เอามาจากไหนคะประโยค จริงๆคำตอบอยู่ในเนื้อเรื่องค่ะ ถ้าใครเจอ อยู่ในช่วงแรกเลยนี่คำตอบอยู่ในนี้ค่ะ ว่าอะไรใหญ่ใหญ่กว่ากันทาดาเดี๋ยวคุณครูหาเส้นก่อนเตือนอีกแล้วแป๊บนึงนะคะ มันเตือนเวลาอีกแล้วเนาะ โอเค เจอหรือยัง คำตอบตัวหรือยังอยู่ในย่อหน้าแรกเลย The Tyrannosaurus was bigger than elephant ก็บอกแค่ว่า T-Rex เนี่ยใหญ่กว่าช้าง แต่นี่นี่นี่ it was smaller than Apatosaurus ก็คือมันเล็กกว่าเจ้าคอยาว สรุปว่าอะไรใหญ่กว่าคะ ตัวคอยาวใหญ่กว่า ดังนั้นนักเรียนเขียนเป็นประโยคได้ว่าไง จะเขียนเป็นประโยคก็ได้ว่า The Apatosaurus ใครจะตอบเหมือนครูก็ได้นะ หรือใครจะตอบแค่ชื่อก็ได้ The Apatosaurus was bigger than the Tyrannosaurus. ใครจะตอบเหมือนครูเป็นประโยคแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือใครจะใส่แค่ชื่อว่า Apatosaurus คุณครูก็ให้ถูก โอเค เพราะว่าหนูตีโจทย์แตก The Apatosaurus was bigger than the Tyrannosaurus. เจ้าตัวคอยาว ใหญ่กว่าเจ้าตัวคอสั้นเรียกตามครูผานะคะ ได้ไหม นักเรียนตอบตามความคิดของตัวเองได้เลยนะ ว่าอยากเขียนแบบไหน คุณครูขอไปหน้าน้องต่อนะ จริงๆแล้วคำตอบมีในเรื่องหมดเลยค่ะ บรรทัดมันให้มานิดเดียวนะคะ อาจจะหมายความว่าเขาให้เขียนแค่คำเดียวก็ได้นะคุณครูอยากเขียนเป็นประโยคให้นักเรียนดูนะคะ โอเค Number two, what do scientists think the Tyrannosaurus could do? ข้อที่สองก็ถามว่าอะไรคะ แปลค่อยๆแปลค่อยๆแปลลูก Scientist คือนักวิทยาศาสตร์เป็นประธานในตรงนี้ใช่ไหม นักวิทยาศาสตร์คิดว่า Tyrannosaurus สามารถทำอะไรได้นักเรียนคำตอบอยู่ในหน้าไหนเอ่ย อยู่ในย่อหน้าที่สองใช่ไหมย่อหน้าที่สองคำตอบมีอยู่บรรทัดสุดท้ายเลย ใครตอบด้วยตัวเองแล้วบ้าง คุณครูขอดูคำตอบของหนึ่งคนค่ะ มีใครอยากจะโชว์คำตอบตัวเองบ้าง เดี๋ยวครูดูหน้าก่อน ฮัลโหล มีใครอยากโชว์คำตอบตัวเองบ้างคะ มีไหม เฉลย อ๋อ มีคนยกมืออีกแล้วนะคะ ออกัสใช่ไหมลูกอ่ะมา ออกัสคุณครูให้หนูโชว์คำตอบตัวเองเลย ถ้าพิมพ์ได้ก็พิมพ์ลงมาเลยค่ะ หรือว่าจะตอบ speaking ก็ได้ จะพูดก็ได้ ออกัสน่าจะพิมพ์อยู่นะคะใช่ไหม เปิดไมค์ใช่ไหมลูกอ่ะครูอ๋อคุณครูล็อกไมค์ไว้ใช่ไหมได้แล้วค่ะ
They think Tyrannosaurus could jump.
เพื่อนตอบถูกต้องนะคะ เด็กๆ เพื่อนตอบเป็นประโยคเลยว่า they think the Tyrannosaurus could jump ยาวเชียว หรือนักเรียนจะเขียนสั้นๆก็ได้ว่า it could jump ตอบได้หลายแบบนะ It could jump มันสามารถกระโดดได้ หรือใครจะตอบเหมือนออกัสเมื่อกี้ออกัสตอบยาวกว่านั้นอีกนะคะ They think Saurus C O U L D ใครจะตอบแบบไหน แล้วแต่เลย นี่คำตอบเพิ่มเติมนะคะ เอาเป็นสีอะไรดีอะสีชมพูแล้วกัน คำตอบข้อที่2เพิ่มเติมนะคะ ใครอยากตอบกันไหม โอเค คำตอบของคุณครูเนี่ยเอามาจากในหนังสือเลยใช่ไหมลูก เอามาจากเนื้อเรื่องเลย ต่อไปข้อ3มีใครอาสาสมัครไหมคะ What did the Apatosaurus eat? เจ้าคอยาวหรือว่าเจ้า Apatosaurus กินอะไรเป็นอาหาร เจ้าตัวคอยาวกินอะไรเป็นอาหาร Apatosaurus กินอะไรจ้า เมื่อกี้คำตอบเราเพิ่งแปลกันไปเลย ใครตอบแล้วยกมือค่ะ ใครตอบแล้วยกมือ คำตอบมีหลายแบบนะคะ ไม่ได้จำกัดแต่ว่าเขียนให้ถูกก็พอมีคนช่วยคุณครูตอบโดยการใส่รูปภาพนะคะ ใส่ยังไงคะออกัสใส่รูปภาพยังไง โอเค เมื่อกี้เพื่อนใบ้คำตอบมาแล้วค่ะ ก็คือเป็นใบไม้ใช่ไหมลูก เฉลย It ate a lot of leaves. มันกินใบไม้ปริมาณมาก ใช่ไหม อันนี้คือของคุณครูนะ ใครตอบต่างจากของคุณครูก็ได้นะคะ ถ้าเขียนถูกนะ นักเรียนต้องตอบให้อยู่ใน tense past simple tense ตอบให้อยู่ในรูปอดีตนักเรียน คุณครูใช้คำว่า ate ไม่ใช้คำว่า eat เพราะว่าอะไรคะ ก็ถามด้วย did เนาะก็ถามด้วย did ถาม เพราะว่าใช้ tense past sim ต้องตอบเป็น tense past sim ถามถึงเรื่องที่มันเกิดในอดีตนะคะ ดังนั้นประธานตามด้วย verb ช่องสองค่ะ Number four it แล้วก็เปลี่ยนเป็น verb ช่องสองค่ะ ใช้คำว่า ate นะคะ เราไม่ใช้คำว่า eat นะ แล้วก็เพื่อนตอบถูกแล้วค่ะ meat แค่นี้ค่ะ It ate meat มันกินเนื้อเป็นอาหารนะคะ ขอบคุณค่ะ บีมบีม ขอบคุณค่ะข้าวหอม เจ้า T-Rex มันกินเนื้อนะคะ เด็กๆ สังเกตนะใช้ did ในการถามนะคะ เป็น past simple tense ใครตอบถูกหมดบ้าง ใช้ past sim นะ ตอบเป็น past sim ชื่อของไดโนเสาร์ทั้งสองตัว Apatosaurus กับ Tyrannosaurus ต้องเขียนขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เสมอเป็น capital letter เสมอนะคะเรียนเห็นไหมตัว T ก็เขียน T ใหญ่ ตัว A ก็เขียนตัว A ใหญ่ เพราะว่าอะไรคะ เป็นชื่อเฉพาะค่ะ เป็นชื่อเฉพาะของมัน เหมือนชื่อคุกกี้ก็ต้องเขียนตัวเป็นพิมพ์ใหญ่เสมอใช่ไหม part ที่สองง่ายมาก read ไม่ใช่ part ที่สองดี part C ค่ะเขาเขียนว่า C เรียกว่า part C นะคะ Read and number the pictures อ่านแล้วก็ใส่ตัวเลขลงไปที่รูปภาพค่ะ ใช่ไหมคะโกเพงมีกี่รูปคะ How many pictures are there? How many pictures? They are four pictures ใช่ไหม มีสี่รูปภาพ เดี๋ยวเราจะเอาตัวเลข1 2 3 4นี้มาใส่ให้ถูกต้องค่ะนักเรียนทำหรือยัง ลองทำด้วยตัวเองก่อนให้เวลาแป๊บหนึ่งให้เวลาแป๊บหนึ่งสัก2-3 นาทีลองทำ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ เก่งมาก Great ทำแล้วถูกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะ อีกทีหนึ่งเมื่อกี้ใครบอกว่าเสร็จแล้วนะคะ ใครตอบว่าเสร็จแล้วเมื่อกี้ออกัสตอบว่าเสร็จแล้วข้าวหอมใหม่บอกว่าเสร็จแล้วสองคนนะคะที่ตอบ แล้วก็มีคนตอบมาเพิ่มนะคะ ว่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะลูกนกนักเรียนยกมือไม่ได้นะคะ ถ้าเสร็จแล้วสามคนเองเหรอคะที่เสร็จแล้วโกเพง have you finished?
ลืมมันเหรอ
ต่อไปคนที่จะได้เป็นคนเฉลยนะคะ ก็คือเฟรมค่ะ คนแรกเฟรม เดี๋ยวนะคุณครูหาสมาชิกให้เฟรมก่อนมีเฟรมบีม เฟรมหาภาพจับคู่ภาพที่หนึ่งกับรูปให้ถูกต้อง ต่อไปบีมเป็นประโยคที่สองนะคะบีมเป็นประโยคที่สองประโยคที่สามเป็นGalaxy J8 นี่ใครคะ
มาร์ค
โอเค มาร์คค่ะ มาร์คเป็นประโยคที่สามนะคะ แล้วก็สุดท้ายคุณครูกี้เองค่ะ เพราะมันเหลือรูปเดียวนะคะ One, two, three. Frame ready? Yes. อ่านประโยคก่อนนะ ก่อนจับคู่กับรูปภาพ The
The
Tyrannosaurus
Tyrannosaurus has
sharp
sharp
teeth
teeth.
โอเค แปลว่าอะไรลูกรู้ความหมายไหม ถ้าไม่รู้เดี๋ยวมันจับคู่ไม่ถูกนะลูก เป็นพอจะแปลได้ไหมจับใจความได้ไหมคะประโยคนี้
ทีเร็กซ์มีฟันแหลม
T-Rex มันมีฟันแหลมคมค่ะ ภาคไหนคะเฟรมจะใส่เลข1ที่ภาคไหน
ภาพที่สามครับภาพที่สาม
ภาพที่ 3โอเค great ถูกต้องใส่1ลงไปเลยนะคะ ถูกแล้วค่ะ ต่อไปบิมบิมนะคะ
ค่ะ ต้องอ่านก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ
หนูอ่านชื่อไดโนเสาร์ไม่ออกอะ
มาเดี๋ยวตามครูนะ The Apatosaurus
D R โพซอรัส
Apatosaurus
อะไรนะคะ
Apatosaurus
อะพาสโพซอรัส
โท
Did
didn't
not
didn't ตัวนี้อ่านว่า didn't
อะ didn't need sharp teeth.
เพื่อนใส่ตัวเลขแล้วนะคะ เพื่อนเฉลยว่าภาพนี้ค่ะ เจ้า อาพาโทซอรัสไม่จำเป็นต้องมีฟันแหลมคม ซึ่งตรงกับภาพแรกค่ะ ใส่เลข2ลงไปเลยถูกต้องแล้วค่ะ ฟันเขาจะเป็นเหมือนแบบนี้ค่ะ คล้ายๆฟันเราเหมือนกันนะ ดูไป หรือว่าจริงๆแล้วเราไม่ควรกินเนื้อเราควรกินแต่พืช
มันฟันห่าง
<laughs> Stop bullying no no stop bullying อ่ะ3เป็นใครนะคะลูก หมาครับ
ครับผม
ครับ
อ่า
ได้ไหม
ยังไม่ได้
คำนี้คือ
ข้อ
scientist
Scientist
think
the think
the Tyrannosaurus
the Tyrannosaurus
could
could jump
แปลได้ไหมมาร์คสามารถอธิบายความหมายที่มาร์คเข้าใจได้ไหมครับ
มันสามารถกระโดดได้
นักวิทยาศาสตร์คิดว่าเจ้า Tyrannosaurus สามารถกระโดดได้ ภาพไหนครับมาร์ค
ภาพสุดท้ายครับ
ภาพสุดท้ายภาพนี้ใช่ไหมครับ โอ้ เป็นนักบาสเลย correct answer ถูกแล้วค่ะ เพื่อนจับคู่กับรูปภาพถูกแล้วนะคะ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันสามารถกระโดดได้ค่ะทำไมถึงต้องใช้คำว่า think ใช่ไหม เพราะว่ามันยังไม่แน่ใจใช่ไหมคะ ยังไม่ชัวร์เพราะว่าเราเนี่ยศึกษาจากแค่โครงสร้างกระดูกอะไรแบบนี้นะคะ
พวกเราไม่ได้เป็นน
สุดท้ายแล้ว ครูผาเสียงดังกว่าคุณครูนะคะ สุดท้ายข้อ 4 เป็นของคุณครูค่ะ เพราะว่าเหลือข้อเดียวนะคะ The Apatosaurus
ว่ากินเล็บแล้ว
Stop talking.
ว่ากินเล็บ
Stop talking. The Apatosaurus was bigger than five elephants. เจ้าคอยาวหรือว่า Apatosaurus เนี่ย ตัวใหญ่กว่าค่ะ ใหญ่กว่าช้างห้าตัว จริงไหมนี่เลยเขาเปรียบเทียบให้ดูค่ะ เจ้าคอยาวเนี่ยตัวใหญ่กว่าช้างห้าตัวรวมกันเสียอีกนะคะ ข้อนี้เป็นเลข4ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ไม่ยากคุณครูไปต่อเลยนะนักเรียนจะได้ไปพักเร็วๆ ขอบคุณค่ะบิมบีม thank you ขอบคุณทุกคนค่ะ แล้วเดี๋ยวยังมีต่ออีกสองข้อค่ะ ซึ่งมันเป็นคำตอบที่ต้องตอบเกี่ยวกับตัวนักเรียนเองค่ะ ใช่ไหม เกี่ยวกับตัวนักเรียนเอง What about you? What about you? Right? เกี่ยวกับตัวคุณ อะไรล่ะ แล้วคุณล่ะ เขียนเกี่ยวกับตัวคุณบ้างสิ ข้อที่หนึ่ง Which do you like to eat? Plants or meat? คุณชอบกินอะไรมากกว่ากันนะคะ คุณชอบกินอะไร พืชหรือว่าเนื้อ นักเรียนต้องตอบเกี่ยวกับตัวนักเรียนเองค่ะ ชอบอะไรระหว่างพืชกับเนื้อ ได้ละเท่านี้คุณครู วันนี้คุณครูให้ทำเยอะแล้วค่ะ
ครูกี้แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งออกไป
คุณครูจะล็อกไมค์แล้วนะคะคุณครูจะล็อกไมค์ทุกคนแล้วนะคะ
อ่า ยังหาพูดเก่งครู
โอเค โอ้สบายหูนะคะ คุณครูสบายหูมากเลย โอเค วันนี้คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดไป ครบหมดแล้วนะคะ ในหน้าที่9หวังว่าจะเขียนกันมาถูกต้องนะคะ หรือว่าใครจะตอบแตกต่างจากที่คุณครูเสนอไปก็ได้เหมือนกันทาง part B part D เป็นการเขียนประโยค มันไม่ได้ตายตัวว่าต้องเขียนแบบนั้นเสมอไปใช่ไหมคะนี้ที่การเขียนที่มากกว่านี้ โดนล็อกทุกคนค่ะลูก โดนล็อกทุกคนค่ะพาย โอเค ไม่มีคำถามนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ